มาดักกุ้งจ้า พี่น้อง ชมวิว ชมวิวคือเก่าหนองหว้า อ่างเก็บน้ำหนองหว้า ที่ตกเบ็ดหาปลาสอนกุ้งสอนซิว มีหอยขมบ่น้อนี่ หอยขม ดูทรงสิบ่มีดอกเนาะ เห็นแต่หอยเชอรี่ตายงอบงอบอยู่ เออ เออ อยู่กับยายแดงก็มีแต่ปลาซิว มาดักกุ้ง ดักกุ้งยามแลง เดินดีๆเด้อ ดักกุ้งยามแลงพี่น้องเบิ่งปลา ดูปลาซิว เบิ่งปลาเบิ่งปลาหุ่นน่ะ ปลาปลาอันนี้ซุ่มเด้อจ้ะซุ่มดักกุ้ง เขาทาบ่นอคือมาลอยบนแท้นอหรือยายแดงเอาลงเลิกโพด ซุ่มดักกุ้งจ้า โอ้ปลามาตอมเยอะเลย ได้กินปลาร้ายายแดงเอาปลาร้ามาดักกุ้ง ถ้าได้ปลาซิวก็เอา นี่ เห็นแต่ภูเขา นู่นยายแต๋วเสื้อแดงแดง ยายแต๋วก็เสื้อแดงแดงนั่งอยู่นู่น เดี๋ยวคอยดูผลงานต่อไปจะได้กุ้งไหม